สบายดีพี่น้องปอบัยเบิดจะคุยจุคนนี่แต่ทักก็ซื้อซองบาใจเนาะเมื่อนี้พี่น้องบาใจเข้ามาที่บ้านกลางเบาใจจะเข้ามาถามเรื่องอ้ายเท่าทำเล่ผู้ที่เราไปทํางานเมืองไทยแบบผิดกฎหมายแบบข้าเจ้าลักลอบไปนะที่ติดต่อหาบม่ได้นะเพราะว่าในเมื่อก้อนนะบาใจได้ร่มกับเม่เแล้วเน่ยบาใจได้ให้เม่เขาทำเล่ไปหาผู้ที่เข้าไปไทยน้ากันลักลอบไปทํางานเมืองไทยน้ากันผู้ที่กลับมาฮะ อยากให้ไปถามว่าก่อนอื่นที่ทำแหล่เออที่ไอ้ทำแหลนะ่นี่เสียง่ายงานนะเขายู่ในใส่ก้อนไดเฟสเขาบอเพราะว่า,บ,าบทที่ต่อหาเมหาครอบครัวกับประมาณหกเดือนแล้วนะพี่น้องหกเดือนเจตเดือนแล้วยันถือขายไปทุกทิปทุเรนทั้นบ๊วยนีอย่างเราเราก็เป็นห่วงเนาะมือนี้สีเขามาหาเพื่อนขันว่าได้หู้ได้หูป้ปัจจุบันที่ว่าบ๊าบามยนีู้ติดบัตรนะ แล้วเขาก็ทีได้ไปโพสตามหาในในเฟซบุ๊กในอย่างในเฟซเพจแล้วก็มีอ่าเอฟทีทงฝั่งไทยเพื่อนก็ติดิ่อมาหาคือกันว่าเพื่อนก็นอยู่ฝั่งไทยทาว่าเพื่อนหุ้ว่าข้าวอันนี้มันอยู่เขตใดแล้วเพื่อนที่ไปตามหาให้เพื่อนก็นอาสาแบบว่าก็ขอบ,บุญขอบุณเพื่อนหลายๆเนาะที่ว่าอยากซอยตามหาคนที่ตกเฮียเสียหายานะเพื่อนก็นได้คอมเมนต์มาหาว่าใจนะกันว่าได้รายละเอียดกับทีส่งหาเดี๋ยวก็สิโพสหา,สหา,ต,า,หาตามเพจ นั่นนพี่น้องเดี๋ยวไปเบื้องน้มกันเลยเดี๋ยวไปใจสีเดินทางไปเพื่อนท่าวันหำแร่ก่อนว่าสิพ่อผู้ใดก็เดี๋ยวสีสัมผณ์เพื่อนากให้แบบพ่อไว้ใบคนเห่าน้ำมันตุ๊กเฮียเสียหายผู้แม่เอียงดอกแห้งแห้งเตกมันดุนนะแห้งเตก,าก,กยากเลยผู้แม่งอย่างดอกพี่น้องเลยแห้งดนุนแห้งทีตามหายนาะไปเบื้องน้มกันเลยน้อพี่น้องเนาะอันนี้เน,นี่ยแหละบ้านอันนี้เป็นบ้านกลางพี่น้องเลย เออหลา,านามบานซองแถวไปใจยูนะวันนี้อันนี้ก็งัวน่าจะเกิดลูกไม่ยูไปจากเดีย๋ยนะพี่น้องไอห,หัวสวนอันนี้จะเป็นเพื่อนครอบครัวข,ขอท่านพี่น้องแต่บอกว่าใจยังไม่ได้บอกเกี่ยวกับครอบครัวข,ขอท่านเมื่อนี้นะว่าเรื่องอายทอมแลันี่ว่าจังไ่้ใจก็ห้อนใจขึ้นกันนะพี่น้องก็เลยเฝ้าให้แม่เลนะ่าไปหา ผู้ที่ไปน้ากันนะอยางหูละเอียดว่าข้างก้อนนะที่ก้อนนั้นไอ้ทำแล้วเราชีง่ายงานเขาอยู่ใส่ก้อนเพื่อมันจีจมหาได้ทือ่อันนี้อยู่ในเฮือนถ่าอยู่ในเฮือนยังเดี๋ยวมันก็ปิดไปบ่ได้และเพราะว่าเล่ากับโบเป็นหนังสือ,อยิ่ปะนี่เสีอดเฟียร์หาบัณฑหาผู้นี้กับบอกบ่กหูโบได้ช้ำนะตอนนี้กับมันเป็น งามนี่นะพี่น้องามแรกงามอย่างเป็นนิ่นะนะคนแถวนี้เงียบสะง,งัดอันนี้ละเฮือนอันนี้เป็นเฮือนของทาหแหล่เดี๋ยวไปหาบึงก่อนเป็นเฮือนลังเดียวกันที่ไฟใหม่เหรอพี่น้องเป็นเฮือนลังเดียวที่ไฟใหม่ตอนนั้นกะแต่ว่าครอบครัวนี้เพิ่นเป็นคนที่ขยันได้พี่น้องเอ้ยมังนัดมังอย่างเพิ่นปลูกเปิดเลยสับปรหด่อไม่เพิ่นก็นยังปลูกได เพื่อนเพลินนี่นะมีทุกอย่างทำแล้วทำแล้วไอ้ไปใส่แล้วมีคนอยู่บะและ้วไปใส่ละคนไปทางไหนแล้วพี่น้องเ้ยบวดมีไผ่เลยอะไรนี่นะเมื่อวเห็นท่าทำแล้วเมื่อกี้นายบอกว่าให้มันถ่ายู่เพื่อน บ,บับนี้มาหาเบื้องบันทบ่เห็นนะจะไปทางไหล่ะอันนี้เพื่อนชาบานซองเพื่อนไปพี่น้องเลยปลูกปก้วยเน่ปลูก,กวกสับป,ปะรดเนี่ได้เ่อนเพื่อนนี่นะเจอพ่อไผ่กับญา,น,านะพี่น้องเลยเดี๋ยวไ่เจกระดิ่ลมกริ่งามเบื้องบางเทเขาอาจจะเล่าสู่กันฟังนะพอได้ขอมูลพี่น้องเ้ยสับป,ปะรดเด็กเขาจะปลูกยปลูกหลายอยู่าด้ลน่อไม้ก็ะปูกซานก็ปปูกวายก็ะปูก อันนี้ก็น่าจะเป็นคอกคอกแบ่คอกอย่างคอกแบ่เพิ่นนไงคอบแบ่ครอบไก่เป็นครอบครัวที่ขยันใจก็ขออนุญ,ญาตเนาะที่จริงได้เว้ากับพ่องำแล้ลไว้แล้วเข้าๆแล้วเมื่อกี้นี่จักไปลิ้นใช่แล้วบ้านเนี่ยมาได้ใช้คำแล้ไอ้มหาจะคือบเบนเมื่อกี้นี่ มาไปคีไปค,ไปคีใช่ไ,ไหมอยู่ป้าพ่อโอ้สบายดีท่านผู้ชมเนี่ยแม่แม่จะไปใช่ไหมออไปตลาดมแม่จะไปใส่ก็ไปตลาดโอ้ไปตลาดบ่มื่อนี้<ล>ไอ้ซิมาถามมาเรื่องไอ้เจ้าฮั้นะนะเ<ล>จ้าหน้าเจ้าไปเฮ็ดยังไงสักไรใช่ไหมบ่กเคยติดเอาติดเ<ล>อาบอ่ะเดียวเดียวสักไรจะมากบ่สักไรบ่อ้าวบ่มากคือติดจ้ะติดลิ้น ลินลิ้นซื่อได้กินข้าวกินน้ำแหละกินแล้วกินกับยังมั้ยเนี่ยกินกับมะแตงหน่อยหนึ่งกินกับมะแตงหน่อยหนึ่งได้อันจำแจ้วบริกิรล่ะล่ะกินตาเมาโอ้ไผ่ไผ่ตาเน่าเจ้าตาเองน้องน้องเจ้าตามได้เจ้าได้วยสิเคยไปลินเจ้าไปลินน้องเฮ็ดกินให้กินอืมเอ้า คือจังสิแม่เจ้านี่ยไปตลาดโดนบ่พนจึงมาดนโดน,โดนอันนี้นะเท่าคำเล่เป็นเป็นน้องของผู้ที่เสียเนาะผู้ที่หาบบเห็นเนาะเอาไปนั่งนี่ก็ได้ถามนั่งล่งได้สิถามเป็นจังไหนอ้เจ้า,า,จาแม่แม่เจ้าไปแล้วว่าไปไปไปถามหาแล้วว่าผู้ที่ไปไปท่ยนย้ำกันนะถามมาเลยอืมเขาว่าจังไราะว่า บูน้ำแม่แม่ไปถามอ๋อบูน้ำแม่อขอาุูจะถามแต่แม่จะเล่าสุฟังอยู่บ่บ<อ>เ่เจ็บ้านนะอ่ะ,อะขันบโบพ่อก็จะเป็นได้ทำทำเลนี่แรกก่อนอ่าอย่าไปจไังใดอันติดต่อกันได้แล้วบ่ะโดนอ้าวติดต่อดได้มือใดชี้สามมือนี่แหละสามชี้มือหน<ด>ึ่อเอาไปย่างพุ่นนี่ปะ่ะมันมันแดดปะ่ะ จังสิลองลองลองเล่าสายฟังมาพี่ก็ได้ทำแหละมาพี่ติดตจ่อหาได้แล้วบอายเจ้าน่ะเราหายไปใช้จริงเราจิงบทติ๊่อหาล่ะบจักบอเล่าเล่าไปใช้คือคือเราบอทบอโทรมาหาพ่อแม่ไปไทยเออเข้าใจเราไปไทยเป to to ็นยังเราคือบอโทรมาหาบจักบจักเอกเดอจ้หูยังแน่เจ้าจ้หูยังแน่เราว่าจังไหนเราเพรเรียกอย่ไส เราเฮ็เเเ <c oughs> ดลือกเจ้าอยู่ใช่ได้เรื่องอยู่บ่เด้พี่น้องแต่เราบด้ปเป็นหยังแม่นบ่โดเราตั้งบริทูมหาซื่อๆบ่โด่ได้เฟ็ดได้น้ำไฟไปเอาน้ำไฟเฟ็ดแล้วเอาน้ำในบ่าวฮะในบ่าในบ่าวโดูเออในนั่นบ่อันนี้พ่อเจ้าเนาะ้อ เออถามพ่อเจ้าสารเนาะมันนั่นกันเอ็กซ์สารเด้อสบายดีเด้อเอาเดี๋ยวๆขอถามเจ้าค่อยจะมาตามหาลูกเจ้านี่เดี๋ยวนี้นะเออเนแล้วเพป็นขอนญาติด้อเพป็นไปนำมาอยู่เป็นนำไปทำบ่าวเพลินน้องเมียนี่อที่ดต่อหาได้แล้วป่ะโดยได้เลยเป็นจังไห้เพลินจึงปฏิินต่อมาหาเพลินไปยากโทรที่คันในปากเพลินวะ มาหายเลยว่าพักเป็นว่าคีดขั่เด็กทรหาพ่อแม่บ่โทรว่าได้เงินได้เงินก็บ่มีมี่ครับเป็นแบบบริบมียังไงยังไงระยะลูกก็บาลูกเอ้ยบางแย่งกันเด้ออยู่กับพวกพม่าเขาอือเป็นหมู่พม่าบ่ได้เป็นยังเนาะเพราะั้นซะโดยบ่เป็นยังคือบ่อยากติดต่อหาพ่อแม่กับใจกับใจอ่าเอ้ย คอยนั่งคอยเป็นห่วงคอยย่านแบบพวกเฮียสิโอ้ยไปใช่ไเป็นห่วงคิดให้จากปากแลันเบอร์ลูกอืเนาะเงินขำชาวบ้านห้ผู้ไฮผู้ชนห่วงใบกับประชนนะเงินขำคะแนนยุ้ยมีแห้งนะแม่นแม่นเนาะเออเงินขำมันคะแนนคุ้มกุโตเขาเนาะแม่น่พ่อว่าวตะเคียนกับกระดนลูกก็คะแนนคุ้มกุโตหายไปที่เบิ่งมูเบิ่งคูแบบ ก็โทรเคยทามว่าเนีได้เป็นยังเจ้าบ่ปากก็คอยบปอยากในชาวโทรก็คอยปากปากโอ้มันกอุกแล้วคนอยู่เหือนพี่คอยก็โทรหาพวกคอยก็บอกพวกกันไปเบิ้งพวกยาวหันเนี่คอยว่าตอนจ่ายเกลื่ยพวกยาวหันคอยหาเพื่อนเน้่ยได้ไม่เห็นยาวเลยเออดีๆคอยปากแล้วเพื่อนว่าคอย ค่อยๆพ่อแล้วเนาะพ่อแล้วโดยๆพอแล้วพ่อรับกันแล้วเออขอบใจแหละค่อยกับเป็นห่วงค่อยกับโเป็นอย่างดอกขันทึกเนี่ยปุ๋ยยันเขาคายเขายังเถอะเพื่อเห็นตะกี้เห็นบ่พอปากบ่บุคืออยาจะปากบุคืออยากจะ่าเลยเนาะบุคือเห็นมือนั่นแม่มันปากเขาเชยก็อยู่คิดหอดลูกเนาะไม่ใช่ลูกกับลายลูกกับลูกผู้นกับลูกนี่ชำไว้ใหายกับมือเถอะผูกขาดก็คิดหอดอยู่ หักเดินอะไยโมเมนต์นี่ยังได้แบบบอกบอกแล้วโบต้องเฮ็ดไปไม่อีกถึงพ่อแม่โบได้สนดอกว่าลูกเสียเงินหรือบ่ให้เงิน<บ>ลูกเฮ็ดผิดตัว<บ>ไหนพ่อแม่ก็ห้อยู่แล้วเนาะบ่บ่ชอบเพ<ม>ิ่นว่าบ่คอยคอยเบียกปากเพิ่นว่าบ่กปากนั่นได้ค่อยว่าเวียกงานเลยพ่อโทรหาทีานี้่อไปค่ยว่าจะเปลี่ยนได้ลูกเอ้ยทีเป็นยังก็จะโทรมาหาค่อยว่าคันบ่เห็นแล้วค่อย หา่นไปหาเลยรนี้ขยว่าเจ้าม่มีบัตรมันมีเบอร์จำไปบุยไปบุยแล้วก็มีคนพี่น้องทางฝั่งไทยคนไทยเขาก็ติดต่้อมาค่อยว่าขอได้หู้อายุใส่ล้ะเขาสีไปน้าให้ค่อยในติดต่อประสานหาแต่ละคนจะินแบบเท่นแล้วขอแต่วางหู้ว่ะเราอยู่ใส่ชื่อตอนตอนยังบวทันหู้ข่าวกับบูชมันเป็นยูขันหู้เลยเพื่อนว่าเพื่อนจีอาสาไปหาให้ เพราะว่าเพื่อนก็นเห็นใจทั้งพอ่อทั้งแม่ว่าเออเป็นห่วงและลูกบบเห็นลูกเนาะ่าซ่นซะเพื่อนก็นอยากไปหาให้กันว่าหูวว่าไปอยูบอ่บนใดแต่ว่าเห็นแล้วค่อยก็ดีใจนําก็คือพ่อนี่แรีรกมากจักขจรวัดนั่นจวัดนี่มาจากเลยนะจากเพื่อลูกอยู่ใจจากลูกอยู่ใจาอยู่ยาตึงยินแต่ปากเลยดีใจอืจอเสียงก็ดีใจ,เ,ใจเนาะคือจุดก่อนนี่้ยินเสียงก็ดีใจ ว่าไงลูกเขายังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่่ปว่าเอ้าให้ยูดีแม่งลูกเอ้เจ้าอยู่พุ่นเคว่าท่ามีเงินมีคำกับเื่อเฮดบัตรก็ลูกเจ้าจีกับคืนกับเจ้ากับบ่มีไฟชี้ห้าจ้รอกเนาะเออในนั้นลูกพอเว้าแม่เหมนทึกแล้วจะบอกถ้ามันทึกกับลูกทำไมดินี้เจ้าบัญชีห่วงหามลูกไร้ลูกบัญชี้ต้เข้ายาเลย แต่น้อยในนี่นะในน้ำเนีแต่น้อยน,นี่เลีนนยยเ้ยงง่ายๆให้เขากุ้มกุโตเข้าแล้วย,ย่าคือว่าแล้ว,ว่าแม่มันแม่มันเอ้ยยังไปโทรหาเัินกำนังกุ้มกุโตเข,<ม>ข้าคนไม่<บ>ชอบไปว่าคอยหาชมคอยที่คือสุเจ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่บ่ดได้หวังอย่างแค่ยังหู้เอ้ยลูกเฮายัางม,มีชีวิตอยู่สุขภาพแขดงกับพ่อพ่อใจแล้วเนาะมันยิ่งโทรอยู่ก่อนนี่กันลูกชายนี่มีโทรศัพท์หาลำบากเลย รุณว่าเห็นแล้วมันปากแล้วอ่าเพราะว่ากระปากเลยคอยยังเง็กเองคอยผู้พอนี่คันคอยล็กจได้ใจกว่า<ม>อืมบอนนี้เอเพิ่งใส่มาพิ่พี้บีบโทรศัพท์เองนี่กระปากน้ำพ่นเฮงเต่าจองสม,มือมอืมนะผู้ซึกใน,นน้ำตาจนยลกต๊ปปะวะโอ้โหู้หู้จักว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตคอยว่าพวกเจ้าบุงคิดเด็กลุกพ่อนี่ พ่อเนี่ยคิดลูกพวกเจ้ายัางนุ่มยังน้อยบคุคคลพ่อช้ำพ่อเนี่ยมันเท่าไปอลไรยังคิดนอนลูกแม่นแล้วอืมคิดคุณว่าเลี้ยงจะน้อยผาใจใหญ่จุดเคลียร์ละลาดเนี่ยมันบอกกับบดีใจแล้วเนาะแม่นแม่นแมน่นเออเนื้อนั่นนะนค่อยก็เป็นห่วงคือกันบุ๊มแม่นเดี๋ยวค่อ,คอยโอ้ค่อย เป็นห่วงค่อยจึงเว้าวก็เป็นก็ว่าวก็เมียเจ้ากั็ซับยังไงเล่าไปถามหาพวกกันที่เขาไปกันแม่าว้าแม่ว่าวแม่จะว่าโอ้เขากางเงินกางเงินคอยบ่มีจะเก็บสิ่พักยังแต่มันไปมันบ่ปากเลยมันว่ามีเงินมีคำมาจะใช้คิดในใจคอยขันผู้อายันผู้เัวมีอันแม่นแท้แม่นแม่นได้แท้บริมาษารูปแม่ยังดอกพวกอันอันนี้ผัดขาวว่าฟังค่อยค่อยบูเซื่อแล้วค่อยว่า คอยว่าเสียข่าวว่าทีเจ้าสิไป็นหูดีทั่วครอบครัวเขาได้จังไงเนาะเพราะว่าผูา้เจ้าบ่ฮู้จักครอบครัวใครครัวมันแม่นๆ <Main, main. S 2> คือลูกคอยผู้เจ้าว่าแม่แล้วบ่กบิดคือผู้เจ้าคิดลูกผู้เจ้าสมมุติแล้วคอยคิดลูกคอยแม่นๆ <Main, main. S 2> ถ้าคอยสิไปหาเองบ่เป็นแบบไหน,นอา้อาวใครชาวเมืองลาวเวียงจันทร์นี่คอยไปเองเอ๋อคอยไปหาอันนี้ก็อันนี้แล้วมันจักอยู่ชายอยู่ชายพรจักเลยแม่นๆจักประเทศหยังประเทศหยัง ความคลองนี่ก็ไปจักทางไปโลเลใช่ไมันก็โตนน้ำคลองชื่อคอยนะแค่นี้คอยนะคอยแบบงคอยแบ่งนู้นแค่ว่าผู้ยใส่ว่าเขายุ้ยน่ใส่เลยมีชิมีคนนนหาให้เขาก็บไม่ได้คิดว่าอยากได้เงินอยากได้ท่องน้ำดองตามมาแล้วก็ม้วนขึ้นเห็นเขาว่าทางลูกมาจนะใช่ไหมบอกเพิ่นเห็นลูกหลานเลยทางแม่มันบอกเพิ่นทางแม่มันนี่เลยจะคุณไปใช่เลย ถึงที่พ่อภัยกระยาแต่ว่าขอแต่ว่าช่วยเจ้าเนี่ยพ่อกักับลูกแล้วก็ดีใจน้ำพ่อแล้วลูกเอ้ยดยูดีมีเฮงเจ้าเจ้าเอาดีใจน้ำเด้อดีใจแหละอยู่ดีมีเฮงน้ำคอยกับเป็นห่วงแล้วกับพี่น้องเอฟซียังกับเป็นห่วงด้วยกันเพื่อนกับว่ามีแต่ขอแต่ว่าบอกว่าอยู่ใส่เท่านั้นแหละเพื่อนกับจิปิตามาความเพื่อนเป็นห่วงนะนะเพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งมันมีค่าอะไรแม่นบอกแม่นคืว่าก็ไดงยินเชียงปากลูกเลยบะมี้าง ต่วนเรื่องกระมวลที่พ่อเรียเวียกบุพักรพ mm. ่อแน่เด้ไปก็แบบนี้แหละลอยๆเลยแบบคนบ่เต็มมันแหละเนาะบ่ไงเสียเสียสตินกินหัวลูกเนาะนั่นแหละคิดเอาไปเช่าป่าตัวนั้นนะมันคิดลายน้ำคิดว่าจนจะเป็นบ้ายนต์เนาะโอ้ที่พ่อเขาเป็นบ้านเลยว่าคิดลูกนี่ลูกคิดลูกนี่งจะเช่า กินห้องน,นองคือกันแล้วน้ำเดียวอันแบบนั้นเห็นไหมว่าทิศลูกปากแลยกัอยูรีไม่แห้งไืว่าลูกอ้วยวันนี้ก็สิฟากนัน่นพี่น้องทุกคนที่เราไปจากพ่อจากแม่เราบ่ทิดต่ตอหาพอ่อหาแม่เบิง้งเอาเพื่อนเป็นต,ตัวย่งคือเพื่อนเ<า>ป็นห<า>่วงลูกเราไพ่คือกันคันว่าอย่างพ่อแม่นั่นกับลับมหาพอ่อ <c oughs> กับมหาแม่ทิดต่ตอหาเพื่อนสาเนะาะไพก็คือกันโบ๊ทไปทงางใดกับให้พ่อหูยักษ์แม่ให้พ่อยูชายกับพ่อหัยักษ บระมาณว่าเราพอจะได้จะได้เงินจะได้ค้ำบรแมาณนั้นนี่เชียงปากเลยกูมูลใจพอแต่เมื่อกีนี่แหละบังคืดยังเห็นเวียกเห็นงานใช่ไหมพอจะเป็นบาเป็นเงาะพุ่นเท่านั้นนะด er, ูไปอืมให้าอใจว่าใหายู่ดีมีแห้งดยทำอะไรมันนี่ด้วยมาให้ดูกินมะแขงนวดยนึงเอาเอานี่ไปซื้อของกินส่วนน้องกินเนาะเอาเอาอันนี้เนาะ เดี๋ยวพอแค่เดียวก็จับก่อนเอาดีใจนําเจ้าเจ้าโอ้ดีใจดีใจดีใจเจ้าดูเลยจ้าเจ้าเอาข่อยเนี่ยนะข่อยก็เออสบายใจละวพอและอันนี้กับมาอันนี้กับว่าซิมาถามนี่ค่อยได้ขึ้นว่าขันย่ำบเห็นแล้วค่อยอยากได้ฮู้อยากได้อย่างแบบขันได้เฟสเก้าเขานะค่อยชิพจนามหาขันหู้ที่ยู่หู้ยังก็ะช่ายขนไปนน้ำหาแล้วเอาดีใจน้ำเดี๋ยวไปต่อกันบัดนี่ โอ้เห็นแล้วนะพี่น้องเลยดีใจน้ำเพิ่นดีใจน้ำเพิ่นพี่น้นองเห็นแล้วไอ้ทำแลวเห็นแล้วพอใจกับมหาเพิินกับบนบนมี่อย่างก็คือว่าง่ายจากาพอแม่ให้หน้อยนึงว่าง่ายตอนไปนะแต่ว่าในความว่าเป็นเล็กน้อยนะพี่น้องกับสิเรียดพอเกียแม่ยนันพ่อแม่ให้กับแม่ก็เลยบริจิตจ้องหาพอหาแม่แต่ ลูกทุกคนเดอ้อผู้ใดก็ตามที่ว่าไปจากพอ่อจากแม่ขนานะไปจากพอ่อจากแม่นะขันว่าบริที่จ่อหาพอ่อแม่กับที่จ่อหาพอ่อหาแม่า้าพอ่อแม่เป็นห่วงเดอ้อทุกคนผู้ใดก็คือกันเบิ้งเอาคลิปนี้จนที่เป็นบ้าเรานนะเราวะเราจนที่เป็นบ้างอนเงีนกินหอนลูกอ่ะดีใจแล้วกะ ขอบคุณขอบุญข,ขอบคุณพี่น้องที่ห่วมจิตห่วมใจกันเนาะพร้อมเสมอที่จะตามหาเนตคันวายยังบอพ่อนะขอใจหูที่อยู่ที่อาศัยแค่นั้นละเพื่อนว่าบ่ใจต้องขอขอบคุณขอขอบใจละ,ละที่เป็นห่วงเพื่อนมนุษย์น้ำกันเนาะเอากระสั้นกิดทิ่ประจบเพียงเท่าน,น,นี้พิดพลาดประกันใดบ่ใจขอโทษขอขอภัยเวลานี้เด้อถ้าทึกใจพี่น้อง กย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิี่พลผาดคลิปใหม่ๆนะเพียงเนาะโอเคบ๊ายบายพี่น้อง